วิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตในปี 2024 และบทเรียนสำคัญ 1. การเติบโตและความผันผวนของราคา Bitcoin และ Ethereum ยังคงเป็นผู้นำ Bitcoin BTC และ Ethereum ETH ยังคงครองสัดส่วนตลาดคริปโตมากกว่า 60%โดย Bitcoin มีการเติบโตในด้านมูลค่าและ adoption มากขึ้น เนื่องจากการยอมรับจากสถาบันการเงิน เช่น BlackRock และ Fidelity Ethereum ยังคงเน้น Ecosystem ที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในด้าน DeFi และ NFT ราคาเพิ่มขึ้นจากเหตุการณ์ Halving ของ Bitcoin เหตุการณ์ Bitcoin Halving ในปี 2024 ช่วยเพิ่มแรงดึงดูดต่อนักลงทุน เนื่องจากความคาดหวังว่าอุปทานที่ลดลงจะผลักดันราคา BTC สูงขึ้น Altcoins และ Layer 2 Solution Altcoins เช่น Solana, Sol, Cardano, ADA และ Polygon Matic แสดงการพัฒนา Ecosystem เพื่อรองรับการทำงานของ Web3 และ Layer 2 Solution เช่น Arbitrum และ Optimism ได้รับความสนใจจากนักพัฒนา Smart Contracts 2. การยอมรับจากสถาบันการเงิน บริษัทใหญ่เช่น BlackRock, Fidelity และ Invest ได้ยื่นขอเปิดตัว Bitcoin Spot ETF ซึ่งช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นในตลาดคริปโต ธนาคารและสถาบันการเงินระดับโลก เริ่มนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้เช่น CBDC Central Bank Digital Currency 3. การกำกับดูแลและกฎหมาย สหรัฐการกำกับดูแลในสหรัฐยังคงมีความเข้มงวดแต่มีความชัดเจนมากขึ้น โดย SEC และ CFTC มุ่งเน้นปกป้องนักลงทุน ยุโรปกฎระเบียบ MiCA Market in Crypto Assets เริ่มบังคับใช้ในปี 2024 ช่วยสร้างความชัดเจน และเพิ่มการยอมรับในตลาดยุโรป 4. การพัฒนาเทคโนโลยี Zero Knowledge Proof ZKP เทคโนโลยี ZKP ถูกนำมาใช้เพิ่มความเป็นส่วนตัวและประสิทธิภาพในการทำธุรกรรม การพัฒนาเว็บ 3 Web 3 Ecosystem เริ่มได้รับความนิยมจากการพัฒนา dApps Decentralized Applications บทเรียนสำคัญจากตลาดคริปโตในปี 20241 การจัดการความเสี่ยง ความผันผวนยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนักลงทุน ควรเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การกระจายความเสี่ยงการลงทุนในเหรียญที่มีศักยภาพเช่น Bitcoin, Ethereum และ Altcoins ที่มี Use Case ชัดเจนช่วยลดความเสี่ยง 2. ความสำคัญของการศึกษา นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในปี 2024 มักเป็นผู้ที่ศึกษาเทคโนโลยีและโปรเจกต์ต่างๆ อย่างลึกซึ้ง การเลือกใช้แพลตฟอร์มที่เหมาะสม แพลตฟอร์มที่ปลอดภัยควรเลือกแพลตฟอร์มที่มีการควบคุมจากหน่วยงานเช่น Binance Coinbase Exness หรือแพลตฟอร์มที่ได้รับการยอมรับในประเทศ 4. ความสำคัญของการจับตาเหตุการณ์สำคัญ นักลงทุนที่ติดตามเหตุการณ์ Halving และพัฒนาการด้านกฎหมายมีโอกาสทำกำไรได้สูงกว่า บทสรุปปี 2024 เป็นปีแห่งการฟื้นตัวและพัฒนาของตลาดคริปโต โดยมีการยอมรับในวงกว้าง ทั้งจากสถาบันการเงิน และนักลงทุนรายย่อย บทเรียนสำคัญคือการจัดการความเสี่ยงการศึกษา เทคโนโลยีการเลือกแพลตฟอร์มที่ปลอดภัย และการจับตาเหตุการณ์สำคัญของตลาด การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ตลาดคริปโตในปี 2024 เป็นปีแห่งโอกาสสำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในสินทรัพย์ดิจิทัล เช่น Bitcoin, Ethereum และ Altcoins ชั้นนำอย่าง Solana หรือ Polygon รีเบทสูงสุดทุกการเทรด บัญชี Pro Zero และ Raw รับรีเบทสูงสุด $0.5625 บัญชี Standard และ Cent รับรีเบทสูงสุด $0.72 เริ่มต้นลงทุนในคริปโตวันนี้ สมัครเปิดบัญชีกับ Exness เพื่อเริ่มเทรดคริปโต ติดตามข่าวสารและคำแนะนำการลงทุนเพิ่มเติม YouTube ตามผมลงทุนคริปโต Facebook เพจตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต